โอเคครับขอบคุณครับ สำหรับ
คมตลอดมา ส่วนกรรมการเนี่ยเรามีวาระการประชุมทุกๆ2 เดือนเนี่ยเราก็ดีพอสมควรและรายได้หลักส่วนใหญ่เราก็เกิดจากการจัดกิจกรรมภายในจังหวัดเราหรือว่ามีกิจกรรมร่วมซึ่งภาคีเครือข่าย3สมาคมการและสมาชิกครั้งหนึ่งด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับบุฟเฟ่3กำลังจะกลับมานะครับ รอบนี้ก็เรียนซ้ำได้นะครับใครที่เรียนแล้วได้ทางกลุ่ม LINE แล้วก็ Facebook ของสมาคม จะมีอีกวาระหนึ่งจะเพิ่มเติมนิด
เองมากนะเพราะว่าผู้เข้าร่วมสัมมนานี้ก็ รู้จักกันคุ้นเคยกันซะส่วนใหญ่นะแล้ววันนี้เราก็ไม่ต้องมีพิธีการอะไรมากเนื่องจากว่าหน่วยราชการที่เราเรียนเชิญท่านมาก็คือท่านผู้ว่าท่านติดภารกิจ ผมนายวัฒนพลผลชีวินนะครับนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดชลบุรี ก็
มากกว่านั้นนะครับด้วยเนื้อหา ใครคิดว่าสามารถอยู่ได้ถึงประมาณสัก2 ทุ่มบ้าง
ครึ่งห้องแล้วเนื่องจากว่าเวลาเรามีค่อนข้างจำกัดแต่เนื้อหาเรามีเยอะมากนะ
มหาชน บริษัทบางแสนมหานคร Property จำกัด บริษัท ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ บริษัท ประเทศไทยจำกัดบริษัท RMC Building Solution จำกัดบริษัทโคเลอร์ประกัดบริษัท Nature Village พนัสนิคมจำกัด บริษัทคราฟเวิร์กจำกัดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด ทอสเทน บริษัทมณีริน Property จำกัด Quality Construction Product จำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่บริษัท Gold Star Metal จำกัด บริษัทชลบุรีอึ้งยง
เวลาที่เข้มข้นนะครับ ดังนั้นเวลาที่เริ่มงานนะครับในช่วงสัมมนาแสดงว่าทุกคนให้ความสนใจกับหัวข้อในวันนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่งานในวันนี้จะเกิดนะครับ
ท่านนายกบอกนะครับก็มีงานกอล์ฟด้วยและคิดว่าปีนี้เราก็อยากจะจัดงานมหกรรมบ้านที่23ท่านนะครับก็อยากจะขอมติ แก้ให้มีกรรมการได้ งั้นก็ขอจบการประชุมสามัญประจำปีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ต่างๆในประเทศไทยเช่นงานวิ่ง งานไตรกีฬา หนึ่งในนั้นคนซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นกรรมการของสมาคมอสังหาริมทรัพย์ชลบุรีนะครับชื่อคุณมนตรีนะครับ ขอเรียนเชิญคุณมนตรีมาด้านหน้าเลยดีกว่าครับ
ไม่จำกัดจำนวนท่านใดบริจาคล้านหนึ่งได้บริจาคนะครับท่านใดบริจาคมากกว่านั้นก็ได้หรือว่าก็ผมขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดชลบุรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ที่ดีที่เรามีงานสัมมนากันในวันนี้ ก็ถือโอกาสนี้ประชุมกรรมการสมาคมเลยเรามีวาระการประชุมกัน2 เดือนหนึ่งครั้ง ก็ถือโอกาสนี้ประชุมรับรองรายงานการประชุมแล้วก็ผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า
ของสมาคมนะครับผู้ทำบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีของสมาคมนะครับซึ่ง ใน
นะครับในเรื่องภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเรามาดูว่าเทรนด์ของมันเป็นอย่างไร นะครับ เนื่องจากผมอยู่ในวงการภาษีเนี่ยก็น่าจะนานอยู่นะครับก็ ทำภาษีมานานพอสมควรทั้งในรูปแบบขององค์กรภาครัฐนะครับแล้วก็อยู่ในธนาคารเนี่ยนะครับแล้วก็รูปแบบของว่าเราน่าจะพูดในเรื่องภาษีเรื่องอื่นด้วยการจัดตั้งพวก holding company การคำตอบคือท่านต้องเสียทั้งปีเข้าใจยังฮะเพราะท่านถือครองวันที่1 มกรานะครับของทุกๆปีอย่าง